ชนอันนี้ส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่าเขาเอาส่งไปแล้วรอบหนึ่งหลายรอบแล้วมั้งค่ะ นะและนี่คืออัญชลีไพลี รักษ์ทุกคน แนวหน้า เขาเอามาจัดจำหน่ายที่ นะคะแนวหน้าออนไลน์ช็อปแนวหน้าช็อป ทุกคนนี่ พี่ๆเขากำลัง เนี่ยรถต้อง รถรถที่จะต้องไปคือรถใหญ่ขนาดนี้เลย อ่านี่ นะทุกคน
เนี่ยค่ะ
นี่คือ
คุณผ้าขนหนู เราเราเอ่อผ้าขนหนูเราเงินบริจาคจากท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เราก็ไปซื้อผ้าขนหนูคือเราซื้อเราซื้อของเนี่ยตามที่เอ่อคนต้องการเราไม่ได้ซื้อของตามที่ใจเราใจเราคิดเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผ้าขนหนูอันเนี้ยมันเอ่อทหารเป็นคนเป็นคนสอนเราว่าเราจะต้องซื้ออะไรบ้าง
อ๋อ
เราเราระดมเงินบริจาคมาใช่ไหมคะแล้วก็
เนี่ย
เอ่อเงินบริจาคเราเนี่ยเราก็ซื้อลำดับแรกกันเลยข้าวเมื่อวานเนี่ยไปยี่สิบตันแล้ว
ข้าว อ่าอ่า
นะคะแล้วก็ข้าวสองคือบะหมี่สำเร็จรูปฮาลาล
อ่าอ่าอ่า
ก็คือพุทธทานได้มุสลิมทานได้
ค่ะ
สามผ้าขนหนู
อ่า
สี่ power bank ค่ะห้าถุงดำนะคะหกเสื้อเสื้อยืดแบบ free size เลยแบบ
อ๋อ
โตๆเพราะว่าพี่น้องหาดใหญ่หรือจังหวัดสตูลหรือนราหรือปัตตานีที่ประสบกับอุทกภัยนะคะ
เออเออ
คือทหารเนี่ยเป็นคนสอนเรา
ค่ะ
ว่าเขาคือตอนอยู่ที่นั่นเนี่ยมีเงินก็ซื้ออะไรไม่ได้
อ่า
เข้าข่ายเข้าข่ายเศรษฐีขาดไฟ
อ่า
แล้วตอนนี้เนี่ยผู้คนก็อยู่ในศูนย์พักพิงใช่ไหมคะแม้น้ำจะลดในบางพื้นที่แล้วเนี่ยก็เข้าบ้านไม่ กวาดชั้นหนึ่งไปเนี่ยคำว่าชั้นหนึ่งแล้วคืออะไรรู้ไหมฝ้าเฟอร์หล่นมาหมดอยู่ไม่ได้
อ่าอ่า
ตอนนี้ที่ศูนย์อพยพเอ้ไม่ใช่ศูนย์พักพิงที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยที่มอ
อ่า
กับที่กองทัพใช่ไหมคะเมื่อวานเนี่ยกองทัพไปละสองคันถึงแล้วตอนตีสามยี่สิบตันทั้งหมดมีทั้งข้าวมีทั้งอะไรต่างๆนานาเราก็เริ่มทำการดำเนินการแจกแล้วในเช้านี้และศูนย์ใหญ่ที่สุดคือมอวันนี้ไปมอรถคันนี้จะพุ่งตรงไปมอเลย
อืมอืม อืม อ๋อ ค่ะ
พอมอเนี่ยมีผู้ที่อาศัยอยู่ในยิมเนเซียมมอเนี่ย แปดพันห้าร้อย คนที่ลงทะเบียนนะคะเขาลงทะเบียนเพราะฉะนั้นผ้าขนหนูเราเนี่ยซื้อมา
ค่ะ
หนึ่งหมื่น ผืน
ค่ะ
เราส่งไปเมื่อวานนี้ประมาณเอ่อประมาณกี่พันผืนคือ หนึ่งหมื่น เนี่ยวันนี้ แปดพันห้าร้อย ผืนน่ะ
อืมอืม
จะถูกส่งไปที่มอ
อืม
ทุกคนจะได้ผ้าขนหนูใหม่ๆพอไปถึงปุ๊บเขามีเครื่องซักผ้าสี่เครื่องเขาจะเขาจะซักผ้าแล้วก็แจกเลย
อ่า แจกเลย
ใช่ไหมเราวันนี้เราจะมีผ้าขนหนูแล้วก็มี power bank หกร้อยก้อนซึ่งเราชาร์จไฟเต็มหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
หกร้อยก้อนเนี้ยจะให้คน แปดพันห้าร้อย คนเนี่ยแบบเสียบเลย
เสียบเอออ่า
เสียบเลยเพราะว่ามอเขายังมีเราเตอร์มออยู่ที่สูงอะจ๊ะเขายังแบบยังเน็ตเขายังแบบกระตุกกระติก
อ่า อ่าอ่า ได้อยู่เออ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 
นิดนิดหน่อยหน่อยอย่างน้อยที่สุดแล้วเนี่ยคนก็มีโทรศัพท์เต็มๆไว้ก่อนนะคะเราก็ใช้โทรเสียบเลยให้ยืมหกร้อยก้อนเนี่ยให้ยืมพอยืมคนนั้นยืมคนนี้ยืมเสร็จเรียบร้อยแล้วไปคืนแล้วเขาจะชาร์จ
เออ อืมอืมชาร์จให้
ชาร์จใหม่ชาร์จใหม่ชาร์จใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอน้ำลดแล้วกลับบ้านเรียบร้อยหกร้อยก้อนนี่ไปไหนให้ นักศึกษาที่เป็น volunteer
อ่า
ที่เป็นตอนนี้นักศึกษามาช่วย volunteer ดูแลคนแปดพัน
อ่าอ่า
เก้าพัน คนเนี่ยนะคะให้เด็กหมดเลยทุกคนเลย
อ่าอ่า
แล้วเราก็วันนี้มีผ้าขนหนูมีมี power bank ก็มีกาแฟของคุณมาริกาด้วยพอบอกว่าเรามีกาแฟซึ่งมาทั้งหมดหกร้อยกว่ากล่องใช่ไหมกล่องนึงมีสิบซองใช่ไหมคะ
อ่า ฮะ
ก็ประมาณ หกพัน กว่าซองอ๋อ อาจารย์ดรสมพรบอกโหพี่ปอง
รอดเลย กาแฟเนาะ
เราต้องการอืม
เออ กาแฟเนี่ยรอดเลยอะทุกคนจริงๆมันมัน
กาแฟแล้วยิ่ง three in one เนี่ยทุกคนแบบเราต้องการ
three in one ด้วยแล้วก็ปลอดภัยเออเออ
แล้วเขามีเขามีไฟไงมอเขามีไฟเขาก็มีการต้มน้ำอืม
เออต้ม เออรอดเลย
ซึ่งที่เราก็จะมีที่กองทัพที่มอที่เป็นศูนย์ผู้อพผู้พักพิงอะนะคะชั่วคราวคืออย่างเมื่อวานเนี้ยมอเล่าให้ฟังดรสมพรเล่าให้ฟังว่าคนที่คนดูแล
อ่าอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังสั่งผลิตอีกเอ่อเพื่อที่จะส่งไปให้
เขาเล่าเล่าให้ฟังว่ามีบางท่านเนี่ยพอบอกน้ำล้นแล้วกลับบ้าน
อ่า
กลับมาใหม่อีกอยู่ไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
ต้องล้างบ้านก่อนเพราะว่าน้ำภูเขามาคุณคะมันเหมือนเชียงรายอ่ะ
อ่า
บ้านเขาแดงไปหมดเลยแล้วพวกที่แบบชั้นเดียวนะคะเขาบอก
อ่า
แบบฝ้าเฟิร์หลุดหลุดหมด
เดี๋ยวตอนนี้เห็นได้ข่าวว่าทางกองทัพเนี่ยเขามีสามทีมทีมสุดท้ายก็คือทีม
ทีมทำความสะอาดเยียวยา
ยังอยู่ต่อเพื่อทำความสะอาด
พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ได้ฟังว่าตอนนี้เป็นทีมทีมช่วยเหลือผู้ประสบภัย
อืม
นะคะทีมช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนึ่งทีมที่สองก็คือว่าทีมทีมดูแลผู้ประสบภัย
ค่ะ
ตามค่ายทางค่ายฐานต่างๆนะคะ
อ่า
ทีมที่สามก็คือทีมทำความสะอาดและฟื้นฟูเอ่อ
อ่า
นี่คือจำนวนทั้งหมดเนี่ย เก้าพัน ผืน
ค่ะ
แล้วซึ่งเราซื้ออย่างดีเลยนะคะ
ค่ะ
เราซื้อแบบผืนใหญ่ๆเลยอย่างดีเลยแล้วโรงงานน่ารักกับเรามากคือรู้ว่า
ค่ะ ค่ะ
เราจะซื้อไปบริจาคเนี่ย โรงงานก็ ให้ราคาดีดีแบบดีเหลือเกินแบบดีจนแบบ
อ่าอ่า
พูดไม่ออกร้องไห้อะ
อ่าอ่า
คืออันนี้เป็นเป็นเกรดเกรดเกรดส่งออกอะเกรดที่เราใช้กันแบบชีวิตประจำวันทั่วไปเลยไม่ใช่แบบบางเจี๊ยบไม่ใช่นะคะอันนี้แบบของดีมาก
ค่ะ ค่ะ อ่า
พอออกมานี่ฟูเลยผืนใหญ่ เลยแบบสวยเลยทีนี้แบบ ไปด้วย
บะหมี่ที่มันเป็นฮาลาลค่ะทุกคน
แล้วเชื่อไหมคะว่าน่าน่ารักที่สุด
จายา เอามาบริจาคได้นะทุกคนจายาถ้าเกิดใครจะซื้อจายามานะ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ปอปอก่อนเพราะว่าเราต้องเคลียร์ก่อนแต่ว่าแต่ว่าเอ่อ
บะบะบะหมี่ เออ เออ
กองกำลังสุรนารีกับกองกำลังบุรพารับจบนะคะ
อ่า
บอกว่าเราส่งหาดใหญ่เรียบ ร้อยแล้วถ้ามีอะไรเหลือเนี่ยเรารับจบเราอย่าลืมนะชายแดน
อ๋อ อ่า
ชายแดนของเรายังยังแบบยังต้องการอยู่ เราก็เก็บเอาไว้ให้ ให้เดี๋ยวกองทัพจะมารับ
อืม
ตอนนี้เราที่เราทำให้เนี่ยคือ
อันนี้รถเนี่ย
แอลน่ารักมาก
อ๋อ ดีเอส
ค่ะ
แอล
คือดีรถ ดี เอช แอล คันโตๆ
ทุกคน นี่คือ การทำงานอยู่ เบื้องหลัง การ ขนส่ง เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ รถคันนี้จะไป ส่งของที่ ดี เอช แอล บางนาเสร็จแล้ว รถขนส่งของ ดี เอช แอล บางนาเขาจะเอาของเนี่ย ไปส่งให้กับพี่น้องประชาชนที่หาดใหญ่ อาจารย์ที่มอหาดใหญ่จะเป็นคนรับของเหล่านี้แล้วก็ เอา ใช้ ในศูนย์พักพิงที่พี่น้องประชาชนชาวหาดใหญ่ อพยพขนย้ายมาพักพิงกันอยู่ที่นั่นนะคะพี่น้อง ทุกๆฝ่ายก็ นะระดมกันอย่างเต็มที่จุดหาดใหญ่ ที่มอเนี่ยมันเป็นจุด สำหรับการ ดูแลศูนย์พักพิงที่ใหญ่ที่สุด และเป็นที่ดอนนะคะ มันพี่น้องประชาชนจะอยู่ตรงนั้นเยอะมาก พี่น้องประชาชนที่ เอ่อ อยู่ในจังหวัด สงขลาหรือว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ จังหวัดใกล้เคียงถ้าเกิดพี่น้องประชาชนยังไม่มี จุดที่จะเป็นศูนย์พักพิงให้กับพี่น้องประชาชนหรือพี่น้องประชาชนยังไม่ทราบอะไรให้พี่น้องประชาชน พยายาม มุ่งไปที่มอหาดใหญ่มอนะคะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เรียกว่ามอสงขลาหาดใหญ่นะคะไปที่นั่น
จะกลับรถก่อนเพราะว่า
อ๋อ
เอ่อจะกลับรถมาขนขนเสื้อผ้าจากเข้าทางนี้
เออ
เมื่อวานคนซอยนี้น่ารักมากนะคะข้างในมีมีที่อยู่อาศัยอ่ะรถทหารมาสี่คัน
อ่ะ อ่า
รถเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ทหารมาน้องน้องเนนอ่ะน้องเนนมา
อ่า
มาสิบคน
อ่า
น้องขับรถมาห้าคน แล้วก็น้องที่มานับสิ่งของทำสต็อกอ่ะสี่คนรถทหารมาคันเบลเลอร์เบล่าเลย ก็ก็ปิดซอยต้องปิดซอยเพราะรถทหารเข้ามาก่อนใช่ไหมคะ
อ่า
ไม่เป็นไรเลยค่ะรถจอดไปสิบสิบคันเลยนะจะออกจากบ้าน ทุกรถทุกคันเปิดกระจกรถมาแล้วพูดว่าแล้วทำเนี้ย I love you
เออเออ
เออทุกคน I love you แล้วก็ตะโกนว่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรค่ะ
กลับรถได้เลย
เรารอเรารอได้เรารอได้เชิญเลยค่ะเพราะเขารู้ว่าแนวหน้าเป็นศูนย์กลางรับบริจาคอืม
อืม เออ
คืออันนี้เราทำให้กับเอ่อทหาร
อืม
ทหารบอกว่าช่วยทำให้หน่อยได้ไหมเพราะว่าทหารที่เราไปทางนู้นน่ะรู้เลยว่าขาดอะไร
อืม
แล้วเขาก็บอกกันแล้วว่าขาดอะไร
อืม
เนี่ยเราก็เลยซื้อตามที่ทหารบอก
อืม
แล้วเชื่อมากลางคืนกลางค่ำกลางคืนเนี่ยมีประชาชนผ่านมาแนวหน้า ไว้
เออ
แล้วคนแนวหน้าก็น่ารักมากคือไม่มีที่จอดรถก็ไปหาที่จอดที่อื่นแทนอืม
เออ เออ
แบบที่สุดแล้วตอนนี้คือ
ปกติตรงนี้จะเป็นลานจอดรถของพนักงานแนวหน้านะคะทุกคน
ใช่
ซึ่งพนักงานแนวหน้าเขาก็เสียสละเลย
นี่แหละเราต้องไปเข้ารายการนะเราต้องไปเข้ารายการด้วยกัน
เขาก็ไปหาที่จอดรถที่อื่นเลยแล้วเขาก็ให้ตรงนี้เป็นจุด
พี่ปูมาแล้วไปเข้ารายการต่อลูก
ไปพี่ปูไปเข้ารายการก่อน
ที่เป็นที่ดำเนินการจัดการเรื่องนี้
อ่ะให้ ให้ให้
ใช่คือคนเอามาให้เนี่ยเขาก็คิดนะ
ให้ท่านผู้บัญชาการใหญ่
คนที่เอาเสื้อเสื้อคือเราต้องการเสื้อคนที่เอาเสื้อมาให้เราเขาก็คิดนะเขาเอาเสื้อสีดำมาให้
เออ
เออ แต่เสื้อน้องน้องเสื้อเด็ก เนี่ยเสื้อดำเต็มเลย
ข้าวลองนาอันนี้เป็นข้าวสารนะคะข้าวหอมมะลิ
กองกำลังสุระกองกำลัง
ของ ลอนนาของบริษัทของของแบรนด์ลองนา ของแบรนด์ลองนา ลองนาก็คือเป็นแบรนด์ของ ของเศรษฐกิจชุมชนที่เรารับซื้อข้าวสารเขามา
คืออันนี้จะไป
แล้วก็ส่งเสริมให้เขาปลูก
วันนี้มีคนแปดพันห้าร้อย
ซึ่ง คุณมนผู้บริหารแนวหน้าเนี่ยเขามีมูลนิธิ ที่ดูแลและช่วยเกษตรกรเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจชุมชนนะคะ
อาจารย์ทุกครั้งอาจารย์จะถามว่า
เราเขาก็เลยมีข้าวข้าวก็เลยพอแทนที่เราจะเอาไปขายรอเอาไว้ขาย เราก็ไม่ขายละยกไปบริจาคหมดเลยนี่ค่ะ นี่คือปฏิบัติการของ แนวหน้า
ไม่ลองลองทำไม่ต้องเอาไป
สำนักข่าวแนวหน้านะคะ
อะไรที่เป็นเล็กๆเอาเสื้อขึ้นไปก่อน
ก็ เนื่องจากว่า
เสื้อขึ้นไปก่อน นี่นี่ผ้าขนหนู
พี่น้องประชาชนจำนวนมาก เขาก็อยากมีส่วนร่วม จะทำยังไงดีพี่ปองเขาก็เลย เปิด จุด รับสิ่งของ นะคะคนก็เอาของมา drop ที่นี่มา drop ที่นี่ drop ที่นี่พี่ปองก็บริหารจัดการ หนึ่งก็คือให้รถ ยิมซีของทหารน่ะมารับ ในทุกสัปดาห์ ก็ขนไปแล้วรอบหนึ่งสองก็คือ รถทหาร ไม่พอที่จะมารับเราก็ใช้รถบริการของ เอกชน นี่นะคะเช่าเอา คนที่เช่าก็เป็นหมอ เป็นเพื่อนพี่ปอง จ่ายค่ารถแล้วก็เอารถเนี่ยของเนี่ยใส่ไปแล้วก็เอาไป drop ที่ ดี เอช แอล ดี เอช แอล ขนส่งให้ฟรี ของทั้งหมดนี้ก็ไปที่หาดใหญ่ก็คือไปที่มอ สงขลานะคะหาดใหญ่ มาค่ะ แล้วเดี๋ยวฉันจะ กำลังสั่งกาแฟอีกประมาณหมื่นกล่องแล้วก็เดี๋ยวจำนวนหนึ่งเนี่ยฉันจะ ยก ยกให้ทีมพี่ปองเอาไปมอสงขลา มีกล่องของขวัญจ้ะ กล่องของขวัญ คุณพี่ขา น้ำเงินไง แต่แต่ว่าไม่มีเวลาจะต้องไปขายให้ใครแล้วมั้งตอนนี้ชุลมุนวุ่นวาย เกาะขายนี่แหละมีจำนวนมีจำนวนจำกัด สามพัน กล่องแบ่งมาที่นี่สักพันหนึ่ง
อืม
พันห้าขายเลยแต่ที่นู่นก็ขายกันพันพันห้าสบายมากขายได้อยู่แล้วเมื่อคืนเมื่อวานออกไปสองร้อยขายวันเดียวออกไปสองร้อยกล่อง มาทุกคนสวัสดี อ่ะเดี๋ยวฉันทุกคนไปรวมตัวกันที่กองบัญชาการแนวหน้านะเดี๋ยวฉันจะจัดรายการที่แนวหน้าละ ปรากฏว่าคนเนี่ยชอบกาแฟดร.มัลลิกามากตรงศูนย์พักพิงเพราะว่าอย่างนี้ค่ะพี่ปองอ่ะเขาเนี่ย มาขอราคา
ดรมัลลิกาโชว์บ้านแดงแนวหน้าออนไลน์เดี๋ยวไปมุงดูกันได้เลยนะครับวันนี้จะโชว์อะไรโดยเฉพาะสิ่งที่อยู่ในกล่องนี้นะฮะพร้อมด้วยราคาพิเศษข่าวสารบ้านเมืองต่างๆก็วิเคราะห์พอประมาณเพราะเป็นแม่ค้าที่พอจะเล่าข่าวได้บ้างเจอกันบ้านแดงแนวหน้าออนไลน์นะจ๊ะ
ส่ง เอ้า อันนี้ไปไหนวะ ไม่ไม่ฉัน
ไม่
ก็อาหารจำนวนหนึ่งเขาก็แบกไปมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บโหทุกคนเปิดประตูหน้าต่างมาตีสี่
ครับ
อ๋อเราเลยรู้เลยว่าไฟฉายทหารเขาก็ให้ list เรามาว่าเอาละนะพี่ปอง
อืม
เอาไฟฉายอ่า
หนึ่งซื้อข้าว
ข้าวก่อนน้ำ
เพราะ นี่เราที่เราซื้อทั้งหมดจากเงิน
เอาข้าวก่อน
ครับ
บริจาคท่านเนี่ยเราไม่ได้สเปะสปะเลยเราซื้อตามคำบัญชาการของท่านรัฐมนตรีกลาโหม
อืม
กับท่านผบสส
ครับ
หนึ่งข้าวข้าวก่อนเลยสองบะหมี่สำเร็จรูปฮาลาล
อ่า
ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่มีตราฮาลาลเพราะ
ห้าล้าน
อืม
พุทธกินได้มุสลิมกิน
อืม
ครับ
สามผ้าขนหนู
อ่า
สี่เสื้อ free size
อ่า
อืม
ห้าไฟฉาย
อืม
อ่า
ไฟฉายแล้วชาร์จแบตให้หมดและให้เป็นไฟฉายแบบเบอร์หนึ่งมีไฟเบอร์สองไฟแรงเบอร์สามไฟกระพริบ
อ่า อืม อืม
กับพริบ
เอส โอ เอส
อืม
อืม
พี่ไปกว้านซื้อไฟไฟฉายได้ สามพัน กระบอกเรียกว่ากว้านซื้อ
พี่กว้านซื้อ
อืม
กว้านซื้อ
พี่เก่งมากเลยนะ
สามพันห้าร้อย กระบอก
เลิศอ่ะแล้วไฟฉายใครจะคิดเนาะ
ครับ
ใครจะคิดไฟฉายเนาะแล้วเราก็ให้แบบว่าเหมือนกับ
คือตำแหน่งใหม่คือฝ่ายจัดซื้อกระทรวงกลาโหม
ต่อไป ฉันว่าต่อไปพี่ต้องจัดซื้อวอ
อืม
เออไม่
จ็อกกี้ท็อกกี้
ไม่เสร็จแล้วไฟไฟฉายเสร็จแล้ว
คือต่อไปโทรศัพท์มันตัดใช่ไหม
แบตเตอรี่ไอ้ไอ้
อืม
เออ
power bank
power bank power bank แล้วชาร์จเต็มพี่ได้หกร้อยก้อนเมื่อวานนี้แทบตายเพราะต้องชาร์จเต็ม
เออ เออ
ชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หกร้อยก้อนไปแล้วให้ยืมกันยืมกันไปแล้วก็เอ่อถุงดำใครจะเชื่อใช่ไหมถามว่าซื้อถุงดำเราก็ซื้อถุงดำมาน้ำหนักยี่สิบห้ากิโลเนี่ยสิบแปดแพ็คหมดแล้วหาไม่มี
ให้ชาร์จเต็มมาให้หมด
อืม
แล้วเสร็จแล้วก็เออเนี่ยอันนี้ความจำเป็นเจ็ดแล้วก็กาแฟ
อืม อ่า
กาแฟเราก็เติมแบบเราเราก็บอกเฮ้ยนาฬิกาเอากาแฟมาเท่าที่อยู่มาได้เอามา
อ่า
คนมันลดความเครียดได้นะนั่งดื่ม
ใช่
กาแฟนี่ลดความเครียดจริง
กาแฟ ร้อนๆอืม
แล้วคนใต้ชอบกินกาแฟ
ใช่
อืมชอบมากทีนี้
เดี๋ยวดรมริกาจะพยายามจัดสรร
ทีนี้พอเขาทำศูนย์ศูนย์พักพิงแล้วเนี่ย
ไปให้อีก
ทหารเนี่ยก็จะส่ง ข้าวเนี่ยไปที่มอ
ครับ
ส่งไปที่ศูนย์พักพิงต่างๆพวกพวกนี้เขาจะมีแบบเครื่องอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการหุงหาอาหาร
เออ
คือคนยังไม่มีข้าวกินอีกอีกนานแหละเพราะว่าบ้านช่องห้องหับมันพังหมด
ใช่ คืออย่างเมื่อวานนี้อาจารย์สมพรบอกว่าบางท่านบอกว่าน้ำลดแล้วก็กลับ
ครับ
มอเนี่ยเขาทำเต็นท์สีน้ำเงิน
อืม
เรียงอยู่ในยิมเนเซียมของเขาอะนะคะตอนนี้เขาต้องการแบบเขาวันนี้วันนี้มีออเดอร์มาแล้วว่าผ้าปูพี่ผ้าปูคือไม่ต้องมีที่หรอกคือผ้าปูแต่เผอิญได้ได้ได้ผ้าขนหนูเป็นหมื่นก็เลยเดี๋ยวเอาผ้าขนหนูเนี่ยไปปูก่อนเนาะห่มก่อนเนาะอะไรอย่างเงี้ยเพราะผืนใหญ่เราซื้อมาผืนใหญ่แล้วก็เราก็ทำตามออเดอร์ที่ทหารสั่งใช่ไหมทหารก็
ครับ ผ้าปูนอน อืม ได้ผ้าขนหนูไป ปูไปก่อน ครับ อืม
อืม
มาถึงปุ๊บปุ๊บ
ทหารกล้าสั่งพี่เนาะ
อืม
ทหารก็บอกว่าให้
ทหารประเทศนี้สั่งใครไม่ได้เลย ยกเว้นอัญชลี
<laughs> ใช่แล้วฉันตกเป็นทาสแล้วฉันอยู่
สั่งใครไม่มีใครเชื่อเลย
ได้แต่ได้ข่าวว่ามันมีคนไปสั่งทหารนะอ้าวแล้วจะ
พูดกับชาวบ้านดีๆหน่อย
พี่พี่ทหารต้องใจเย็นนะเพราะเราเราเรา
ทหารเนี่ยเขาใจเย็นทุกคนแล้วเขาไม่
จริง
ทหารเนี่ยเป็นคนที่เรียบร้อยที่สุดแล้วเขารู้
อืม
จริง
วิธีในการรับมือกับประชาชน
เพราะฉะนั้นพี่ผู้กองกันต้องใจเย็น
จริง
พี่ผู้กองกันต้องใจเย็นกับพี่ทหารเขาเออ
<laughs> พี่ผู้กองนั่นแหละ ใจเย็นๆกาจะไปเอ็กปัดไซเปิลแน่
ใช่
เอ
<laughs>
อ
ทีนี้ทีนี้เราวิธีการจัดการรู้ไหมพี่ทหารเขาก็มาเมื่อวานนี้น้องเนนมายี่สิบคน
อืม
ใช่ไหมแล้วพี่คนรถห้าคนที่ต้องสลับกันสองคันเนี่ยนะ
ครับ
วิธีการคืออะไรรู้ไหมรถสิบล้อ
อืม เออ
รถสิบล้อ คนในซอยนี้น่ารักมาก
อืม
คนในซอยที่บอกเราบอกเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่นะขอให้รถสิบล้อก่อน
คนในซอยนี้คือซอยวิภาวดีอะไรนะ
ไม่เป็นไร
อืม
คะ
เห็นทำเนียบรัฐบาลให้กลายเป็น
พูดกับชาวบ้านดีๆหน่อย
คุณอนุทินควรจะต้องเปลี่ยนทำเนียบรัฐบาลให้กลายเป็นศูนย์กลางการบริหารจัดการแก้ไขปัญหาคือหนึ่งเขาหิว
ครับ
คุณจะต้องมีของ
เออ
ครับ
สองเขาหาย
เออ
ใช่
คุณต้องตามให้เจอ
คนหาย
เออ
อืม
ใช่ไหมเหมือนอย่างทหารน่ะที่ตึกตึกคอนโดที่หนึ่งอ่ะ
โอ้
ทหารโยนลงไปที่สระว่ายน้ำอ่ะคอนโดต้องมีสระว่ายน้ำไง
ใช่ใช่ใช่
เออ
เออเธอเข้าใจหรือยังเพราะเธอไม่เคยใช้สระว่ายน้ำคอนโดฉันรู้
เออ เออ สระว่ายน้ำ
เรามีเรามีสระว่ายน้ำโอ้ยประกอบคอนโด
ไว้ประกอบตัดสินใจตอนซื้อ
อ่า
เออใช่ไม่ประกอบแล้ววันนี้
แต่ไม่ได้ใช้
วันนี้สระว่ายน้ำถูกใช้เป็นอะไรรู้ไหมถูกใช้เป็นที่อุ้ม
ที่รับเสบียง
อุ้มอุ้มเสบียง
ลดแรงกระแทกของเสบียง
เออ เขาโยนลงไปที่สระว่ายน้ำ
เออ
คอนโดน่ะแล้วสระว่ายน้ำแล้วแล้วคนคนก็ลงมา
เออ เออ
ฉันว่าคนที่อยู่ในคอนโดเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบคนเนี่ยนะ
รอด
เออไม่ไม่เรา จะจะลงสระว่ายน้ำเนี่ยฉันว่าสักสิบเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้ทุกคนลงหมด <laughs> ไม่เอา
มีคนไปเมนนะว่า
เออ
โยนของไปอย่างนั้นได้ยังไง
อ่ะอีนี่เขาต้องโยนสิ
ทำไมไม่เอาผ้าปูรอง
มึงไม่โยนมึงจะมึงจะโรยตัวเมื่อไหร่โรยตัวจะเสร็จ
ทหารบอกว่าเอาผ้าปูรองพอเขาหยิบของไปอีผ้าปูขึ้นมาพันใบพัดกูตาย
เออ มึงเข้าใจไหม
ทำไมไม่ผูกเชือกแล้วหย่อนลงมา บอกว่าพอเขารับของเสร็จแล้วเชือกสะบัดขึ้นไปพันใบพัดกูตาย
ไอ้เชือกเขาจะไปพันใบพัด เออ อีเจ๊มึงใจเย็นๆมึงเนี่ยมึงชอบมึงนั่งอยู่
เขาต้องยอมกับทหาร
เขา
ทหารเขา
เฉยๆ
กู้ภัยกันมาไม่รู้เท่าไหร่
เขาเรียนมา
เออ
แล้ว อย่าไปชำนาญกว่าเขา
เขาเรียนมา
อย่าไปชำนาญในการ
เออ และอีซอย
เออ
วิจารณ์
แปดเนี่ยอีเขตแปดเนี่ยอีเขตแปดเนี่ย
เออ
อืม
มึงต้องเลิกยิงคนแล้วนะ <laughs> อีเขตแปดมึงเจอซิลเข้าไปเป็นไงล่ะมึง
เออ
โอ้เมื่อคืนซิลเข้าไปแบบตัวดำปึ๊ดพี่เห็นทหารเขาส่งไหมพี่ ของพี่นะเปิดเขาไม่ให้ให้เปิด ไง
ใช่
แล้วตั้งแต่วันแรกนะ
ครับ
เออวันแรกเลยว่าพอหลังจากเนี้ยมันจะมีคนตายจากชั้นชั้นชั้นหนึ่ง
ชั้นล่าง
ชั้นล่างเนี่ย
อืม
เอาว่า
บ้านชั้นเดียวด้วย
อย่าพูดเจ้ากันอืมเราจะได้เห็นสิ่งที่พอน้ำลดเนี่ยเราได้เจอเลยว่าถ้าหากว่าทำเนียบรัฐบาลเนี่ยภราดรอย่าเดินหนีมาอีกนะ
อืม
แล้วรัชดาไม่ลุกขึ้นยืนแล้วต้องพูดและสิริพงษ์ต้องพูดน้อยลงแต่เราก็ไม่อยากต้องการไหว้เราก็
เขาไม่มีเวลารับไหว้เขาลอยคออยู่จะรับไหว้ยังไงล่ะเออแล้วเวลาไปเนี่ยมันไม่ควรหรอกจะต้องไป action
คาราเมลคาราเมล
มันมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่จังหวะเวลามันต้อง
เออ
ทำครัวค่ะ
มันต้องศูนย์บัญชาการนะ
ทำครัวส่งชาวบ้านเลยค่ะ
เออเออ
เออ
ตั้งครัวที่ระนองแล้ว
ไป
ครัวครัวคู่สมรสคอรมออะไรเงี้ยมึง
ส่งไปค่ะ
ใช่ใช่
ตั้งครัว
เก็บก่อนอืมแล้ว
ไม่มีใครเอาแกอยู่
เออ
ก็พวกทีมโฆษกอ่ะคือพูดสั้นๆพูดกระชับ แล้วอย่าหนีอย่าหนีนักข่าวหนึ่งอย่าหนีอย่าลุกขึ้นหนีสอง
อืม
อย่าสะบัดบ๊อบใส่นักข่าว
เออสอง
อย่าไปประชดประเทียดนักข่าวเพราะนักข่าวนั่ง
เออสิริพงษ์
อย่าเอาชนะอย่าโต้เถียง
เป็นกระบอก เอออย่าโต้เถียง
สิริพงษ์ก็อย่าเถียง เขา
อืม
ศิริพงษ์นี่อย่าปักจัดปักแจ๋วอย่าเพิ่งมึงพอก่อน
อย่าบอกว่าทำเต็มที่แล้ว
เออมึงมึงมึง
มันคือ
มึงบกพร่องมึงบกพร่อง
เชือกที่รัดคอตัวเอง
มึงบกพร่องตั้งแต่เนี่ยตอนนี้เขาตามหาศพอยู่สองศพศพผู้ว่าสงขลากับศพนายกเทศมนตรีหาดใหญ่
ไหนเบอร์ด้วย
จนป่านนี้ยังไม่เจอในอำเภอเนี่ยเห็นแล้วเป็นซากอยู่
ส่วนส่วนนายกเทศมนตรีเจอแล้วเออ
เจอแล้วเหรอ
เจออยู่ไหน
เห็นไปให้สัมภาษณ์สื่อช่องหนึ่งอยู่
ขึ้นอืดอยู่
เออฉันเห็นอยู่เออเออให้สัมภาษณ์กิติคุณกิติคะ
เออ เออให้สัมภาษณ์สื่อ เออเออเออ
อืม
ใช่ไหมให้สัมภาษณ์คุณกิติคะแล้ว
ค่ะ
คุณกิติคะ
ก็พูดพูดอะไรสักอย่างนึงก็ไม่รู้ซึ่งแบบฉันดับเลย
ฟังยังไม่รู้เรื่องเลย
ฉันฉันดับเลยเพราะว่าหนึ่งคือฉันไม่ฟังแล้วอ่ะ
ฉันไม่สามารถฟังได้
เพราะฉันไอเหตุการณ์เนี่ยเนี่ยเหตุการณ์ที่พี่พูดน่ะกับสิ่งที่พี่พูดน่ะมันขัดแย้งกัน
อืม
เออพี่พูดพี่พี่พูดแบบนี้ไม่ได้
ความชิบหายเนี่ยอันนี้พูดถึงถ้าใครไม่กล้าพูดความชิบหายนี้เนี่ยต้องมอบให้กับไอ้นายกนายกเทศมนตรีหาดใหญ่นี่แหละ
อืม
แล้วรู้สึกจะมีจะจะโทษว่ามีคนขโมยธงใช่ไหม
อีอีอีเนี่ย อีนายกนี่แหละ
ธงแกบอกว่าแกปักธงแดงแล้วแล้วมีคนไปถอนธงแดงทิ้ง
มันพูดได้ยังไง พี่ ไม่ใช่มันมั่ว
เออ
บ้าใครจะนั่งถอนธงแดงมึงไง
เออพอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกิติเขามาคิดค่ายนี่
เออ
<laughs>
ไม่เราคิดดูนะฉันนี่นะแบบ
พอแล้วเดี๋ยวกิตติไปเป็นพยานในศาลอีก
เออ
<laughs>
เออ
ตวงเตอก็ไม่ต้องไปแล้วล่ะ
ตวงไม่ต้องแล้วตวง
ตวงต้องหยุดนะเออก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะอืม
ค่ะ ค่ะ
อืม
ซึ่งข่าวข่าวข่าวที่แล้วเนี่ยที่ที่ส่งไปแนวหน้าเนี่ยได้สามล้านเก้าบวกหกแสน
มาริกาคะท่านผู้ชมบอกว่านักข่าวก็ไม่ได้ดีไปทุกอย่างนะคะ
สี่ ใช่ใช่ก็ไม่ได้ดีทุกอย่างแต่ว่า
นักข่าวก็ไม่ได้ดีหรอกค่ะแต่ขณะเดียวกันมึงต้องยอมรับว่าไอ้สิ่งที่เขาถามเนี่ยมึงต้องค่อยๆตอบเขาและอีนักข่าวเนี่ยไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีมันก็เหมือนกันทุกวงการนั่นแหละมันมีทั้งดีคนดีและคนไม่ดีแต่
แต่เราก็ยอมรับว่า อะไรที่ผิดเราก็ยอมรับ
ใจเย็นๆค่ะ
ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเวลาเขาเนี่ยถามเนี่ยเราก็เป็นหน้าที่เราไม่จะไม่เราเราไม่ใช่ว่าถามตอบเพื่อแคร์นักข่าว
คุณแม่คะ
อืม
แต่เราตอบเพื่อแคร์ประชาชน
พะเยาเนี่ยมันอยู่ตรงเส้นศูนย์สูตรเหรอคะ มันถึงเดือดกันง่ายเหลือเกินนะคะ
ทุกคนนี่
ทุกคนเลยค่ะพะเยาเนี่ยนะฮะ
มันมาจากควาน
<laughs> ในกวานนั่นคือน้ำพุร้อนใช่ไหม มันถึงเดือดกันง่าย เหลือเกินนะ
ผู้กองผู้กองก็เดือดไอ้นี่เดือด
ในกวานมีปลานิลของในหลวงรัชกาลที่เก้าจ้ะ
ใช
แหม
ในหลวงรัชกาลที่เก้าเอาปลานิลมาจากที่ประเทศญี่ปุ่นจ้ะจาก
่
อืม
นั้นปุ๊บกวานพะเยาคือแหล่งปล่อยปลานิลจ้ะ
อืม
แล้วก็เพาะพันธุ์ปลานิลจนกระทั่งกลายเป็นปลาส้มกวานพะเยาจ้ะ
อ๋อนี่เอง
โอ้ ของดีเมืองพะเยา
อร่อยมาก
อืม
ไม่แต่คือพี่นะตอนที่พี่เห็นหาดใหญ่น่ะคือพี่พูดตรงๆเลยน้ำตาร่วงเลยนะแบบเฮ้ยทางหาดใหญ่คือเราเราไปเคยไปทำข่าวน้ำไอ้น้ำท่วมหาดใหญ่สมัย
อืม อยู่ศูนย์ข่าวหาดใหญ่
สมัยเออไม่สมัยที่เราอยู่เนชั่น
อืม
อยู่นักธุรกิจเราลงไปทำข่าวน้ำท่วมหาดใหญ่
ใช่เพราะตอนนั้นก็ท่วมใหญ่รอบหนึ่ง
ครั้งที่หนึ่ง ตอนที่อยู่ช่องเจ็ดก็ครั้งที่สอง
อืม
แล้วนี่อีกครั้งที่สามแล้วคนหาดใหญ่เนี่ยทุกบ้านเนี่ยก็จะขีดเอาไว้
อืม
ปีนั้นปีนี้ปีนั้นปีนี้ก็จะมีรอยขีด
ครับ
นี่จะเป็นปีเดียวที่ไม่ไม่รู้จะขีดที่ไหนแล้วเพราะมันไปหมดชั้นหนึ่ง
อืม ครับ
ชั้นหนึ่งไปหมดเลยเพื่อนพี่อยู่ที่หาดใหญ่รุ่นพี่อ่ะบอกบอกกับพี่บอกว่าดีว่าแบบ อพยพวันแรกเลยเขาบอกอพยพเขาก็ขึ้นขึ้นไปอยู่บ้านพี่ชายที่ที่แถวตรงมออะมอเนี่ยอยู่ที่สูงคือเป็นแอ่งกระทะใช่ไหมคนที่อยู่ขอบแอ่งเนี่ยก็จะเป็นที่แบบที่ที่รอด
อืม ครับ
อืมแต่ก็ไปไหนไม่ได้ก็ต้องอยู่ตรงนั้นตอนนี้น้ำอ่ะค่อยๆลดแต่ว่าไอ้เขตแปดอ่ะ
อืม ยังลดไม่หมดนะครับยังค่อยๆลดอยู่
พี่เดี๋ยวมีพายุอีกลูกนึงนะ
กำลังมา
ไม่รู้มันจะมันจะสอยลงตรงนั้นหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเนี่ยเพราะฉะนั้นยังอันตรายอยู่เลย
ใช่ ใช่ใช่ก็ก็นี่
ก็นี่ไงศูนย์พักพิงจึงยังจำเป็นอยู่
ใช่สุภาพพิงเขาบอกว่ามีบางท่านกลับบ้านพอกลับไปแล้วคืออยู่ไม่ได้อะ
อยู่ไม่ได้เพราะว่า
เพราะไม่มีน้ำไม่มีไฟแล้วยังไม่ได้ล้างบ้านต้อง
ข้าง
อืม
วิ่งกลับไปอยู่มอใหม่วิ่งกลับไปอยู่ค่ายทหารใหม่อืม
ฟังนะทุกคน ดิฉันฟังจากกองบัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยเขามีสามทีมทีมช่วยกู้ชีวิตแล้วก็ช่วยทีมในการดูแลตอนศูนย์พักพิงแล้วก็มีทีมล้างบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืม
ทุกคนต้องให้เขาล้างบ้านก่อน
อยู่ที่ศูนย์พักพิงก่อนนะเดี๋ยวที่ทหารจะช่วยเออทหารจะช่วยนะ
ไม่งั้นคุณเข้าไปไม่ได้หรอก แล้วก็ไม่ต้องตกอกตกใจว่าเออ ไปแล้วนะต่อไปนี้ตั้งสติแล้วเดี๋ยวทุกคนต้องระดมช่วยกันแล้วถ้าเกิดว่ารัฐบาลช่วยน้อยเดี๋ยวกูจะด่าเลยรัฐบาลช่วยช่วยไม่พอเดี๋ยวกูก็จะด่าแล้วนี่หนูอยากจะให้คุณพี่
อืม
ผู้ช่วยท่านนายกรัฐมนตรีขออนุญาตกลับเรียนให้ไปเชิญ เชิญเอกสารให้นายกรัฐมนตรีหน่อยว่าควรจะฟื้นฟูด้วยวิธีการด่วนที่สุดให้ระดมแบงค์ทุกแบงค์ทำโครงการตอนที่ลุงตู่ทำอ่ะตอนโควิดอ่ะ
อืมอืมอืม
จับคู่ กู้เงินคือแปลว่าเอาแบงค์ออกมาแล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยกู้ได้โดยที่ไม่ ต้องจ่ายดอกและไม่ต้องค้ำประกันไม่ต้องเอาบ้านเอารถอะไรไปค้ำในจำนวนหนึ่งถึงไม่เกินห้าล้าน
อืมอืม ในจำนวนหนึ่งอ่าในจำนวน มันไม่เสียหายเลยนะซื้อคืนเออ
ไม่เสียหายเลย อ่าแล้วก็จากนั้นก็ไม่ต้องเอาอะไรค้ำประกันเลยให้เขาปล่อยให้เขาเอาเงินนั้นน่ะออกไปแล้วเขาจะเอาจะได้เอาไปสร้างอาชีพฟื้นฟูอะไรต่างๆไม่งั้นคือตอนนี้เขาหมดเนื้อหมดตัวกันหมดแล้ว
ใช่ใช่ คือฉันบอกตลาดกิมหยงอย่างนี้อ่ะพี่น้องที่ตลาดกิมหยงนะพอเดี๋ยวพอน้ำลดแล้วเนี่ยเขาล้างตลาดให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวพี่ปองพี่มาริกาพี่ปูเนี่ยจะไปยืนไลฟ์ขายของให้ทั้งตลาดเลยอืม
อ่า อ่า
ยินดี
แล้วจะไม่เก็บตังค์เลยแม้แต่คนเดียวคือฟรีศูนย์บาท
ไม่เก็บตังค์ <coughs> อ่าไม่ต้องเสียอะไรให้เราเดี๋ยวจะไปให้
พวกเราจะไปไปไลฟ์ให้เลยนะเออเราไลฟ์ฟรีไลฟ์ฟรี
อ่าเดี๋ยวจะไปยืนไลฟ์ให้ยืนปักตะกร้าให้เลย
เออไปยิมปัตตะกร้าให้เลยฟรี
เดี๋ยวจะไปเลย
ฟรี
ครับ
นะเดี๋ยวจะไป
ขั้นต้นพรุ่งนี้นะครับเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกาจะเริ่มต้น Big Cleaning วันแรกนะครับ
เออในใน
ให้ประชาชนมาช่วยกัน Big Cleaning แล้วก็จ้างวันละ สี่ร้อย บาท
อืมอืม
นะครับ
อ่า
นี่เป็น